안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Jihyo นั่นเองนะครับจาก Twice แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเดบิวต์เป็นศิลปินโซโล่เรียบร้อยแล้วนะครับ member อีกหนึ่งคนจาก Twice ที่เดบิวต์โซโล่มาแล้วก็ปังมากๆ ล่าสุดนี้นะครับกับเพลง title หลักอย่าง Killing Me Good สามารถคว้าถ้วยแรกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Killing Me Good First Win Jihyo ก็ First Win ด้วยในฐานะของศิลปินเดี่ยวนะครับจากรายการ เค บี เอส Music Bank นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเหล่าวันที่ดูกันสดๆ เป็นกำลังใจให้กับ Jihyo เนี่ยคือลุ้นกันมากๆ สุดท้ายแล้วก็สามารถคว้ามาได้นะครับเป็นถ้วยแรกเลย หลังจากที่ปล่อยเพลงมาแล้วก็ขึ้นโปรโมทได้ไม่กี่วันนะครับ Jihyo ของเรานั้นเนี่ยก็สามารถคว้ารางวัลมาได้หนึ่งถ้วยแล้ว ซึ่งคะแนนเนี่ยเรียกได้ว่าเฉียดฉิวไปนิดนึงนะครับของ Jihyo นั้นเนี่ยมีคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเข้าแข่งขันหรือว่าเข้าชิงที่ หนึ่ง กันกับรุ่นน้อง STAYC นั่นเองในเพลง Bubble นะครับซึ่งคะแนนเนี่ยทำไปได้ ห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด คะแนน แต่ Jihyo ของเรานั้นเนี่ยคว้ารางวัลมาได้เอาถ้วยมาครองนะครับแยกย่อยคะแนนเนี่ยก็จะมีดิจิตอลห้า คะแนนนะครับออกอากาศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน pre-vote อีก สองพัน คะแนนนะครับเยอะมากๆเลย แล้วก็คะแนนอัลบั้มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน เอส เอ็น เอส ศูนย์ คะแนน รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ย Jihyo มีคะแนนทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า คะแนนได้ First Win ไปครอง ตอนที่ประกาศรางวัลเนี่ย Jihyo เองก็ลุ้นนะครับพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยชนะปุ๊บคือดีใจมากๆเลยเหล่าพี่ๆแดนเซอร์เองเนี่ยก็ดีใจกับ Jihyo มากๆวิ่งขึ้นมาบนเวทีมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องกันใหญ่เลยนะครับและที่ดีใจไม่แพ้กันเลยก็คือวันซ์นั่นเองที่ลุ้นกันมากๆนะครับอยากให้ Jihyo นั้นเนี่ยได้ถ้วยรางวัลจากการเดบิวต์ศิลปินโซโล่ครั้งนี้แล้วก็สำเร็จแล้วนะครับได้ถ้วยแรกมาครองเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ไปเนี่ยก็รอดูได้เลยว่า Killing Me Good ของ Jihyo นั้นจะปังขึ้นไปอีกขนาดไหนได้มาแล้วกับถ้วยแรกถ้วยที่สองถ้วยที่สามจะตามมาหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับทุกคนคิดว่า Jihyo นั้นกับ Killing Me Good จะสามารถคว้ารางวัลต่อไปในถ้วยที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกได้อีกกี่ถ้วยในการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของ Jihyo กันร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะครับทุกคนก็มาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับ leader Jihyo กันนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕 คิลิมี่คิลิมี่ good.